Taning. Cocok kek no tu, cocok ubat. Sini ado tak nampak ni.
Maka wajib mari dalam
Sebab pantun mak lah. Hotel 2 kilo lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีค่ะ ชื่ออาฮลาม กอระ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ รับผิดชอบงานผู้สูงอายุค่ะ ก็สำหรับบทบาทในคลินิกผู้สูงอายุนะคะ ก็คืออันนี้เริ่มมาจากในชุมชนนะคะ ในชุมชนก็ทำหน้าที่ก็คือคัดกรองผู้สูงอายุทั่วไปค่ะ แล้วก็ประสาน แล้วก็นำรับส่งผู้สูงอายุเข้าสู่คลินิกนะคะ ก็สำหรับได้ดำเนินการคลินิกมา อันนี้ครั้งที่ 4 นะคะ ก็ผลตอบรับก็คือผู้สูงอายุพึงพอใจ พอใจก็คือพึงพอใจเนี่ยก็คือไม่ได้ออกมาเป็นคะแนน แต่ว่าเป็นรอยยิ้ม แล้วก็เป็นคำพูดที่เขาประทับใจ ก็คืออยากจะมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในโอกาสต่อไปก็คือเหมือนตอนนี้เรารับวันละ 5 ถึง 6 คนอย่างเงี้ย คือโอกาสต่อไปก็คือจะพยายามให้จำนวนเพิ่มจำนวนผู้สูงอายุให้ได้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่การเข้าถึงได้ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hari ni ni yo bomo pesak hok kiro tokoh hok ore tuo belako deh. Ado gapo hok mano-mano hok tok sedak ano tu buleh royak bomo lalu deh.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ดิฉัน นุรอามิลา วาเฮงค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ในส่วนของคลินิกผู้สูงอายุนะคะ จะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลก็จะมีประสานงานกับงานสุขภาพจิต กายภาพนะคะ ทันตกรรม แพทย์แผนไทย งานโภชนาการ เภสัชกรรมนะคะ แล้วก็จะมีทีมแพทย์นะคะที่มาช่วยตรวจด้วยค่ะ งานคลินิกของเราก็จะเปิดให้บริการในวันพุธในสัปดาห์ที่ 1 และ 2 ของเดือนนะคะ ในทุกๆ เดือนค่ะ ก็จะมี ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในส่วนของชุมชนด้วยนะคะ เราก็จะประสานงานกับ case manager ของผู้สูงอายุค่ะ เพื่อที่จะนำคนไข้มารับบริการนะคะ แล้วก็ก็คือตั้งแต่การคัดกรอง ตรวจสุขภาพนะคะ ไปจนถึงการรับยา พบแพทย์รับยา แล้วก็ไปส่งกลับบ้านค่ะ Pukul 1, oh, sejam tengoh dah. Jadi tengoh pagi tu kito pergi berehat dah. Lepas ado baru.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีค่ะ นางสาวมัสรินา หะยีดอลอนะคะ พยาบาลวิชาชีพประจำคลินิกสูงอายุ โรงพยาบาลจะแนะนะคะ หน้าที่รับผิดชอบในส่วนของพยาบาลวิชาชีพนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการซักประวัติผู้ป่วยค่ะ ว่าจะมีอาการอะไรยังไงในช่วงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะคีย์ลงระบบ POS นะคะ แล้วในส่วนของการวัดสายตานะคะ เราจะวัด VA ค่ะ วัดสายตาระดับขั้นพื้นฐานนะคะ ว่าสายตาของผู้ป่วยสูงอายุนี้จะมีปัญหาไหม บางคนอาจจะมีการมองเห็นในระยะใกล้ค่ะ เราได้ดูแลผู้ป่วยในคลินิกสูงอายุที่ผ่านมานะคะ จากการดำเนินงานนี้ยังไม่พบผู้ป่วยที่มีปัญหาสายตาค่ะ หากมีปัญหาก็จะรายงานแพทย์ และแพทย์จะพิจารณาขั้นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธรรมดา พุทธาภิบาลนะคะ เป็นทันตแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลจะแนะค่ะ ก็ในคลินิกผู้สูงอายุนี้นะคะ ฝ่ายทันตกรรมของเราก็ได้ให้บริการมาตรวจสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีการคัดกรองมะเร็งช่องปากด้วย ในรายที่มีความจำเป็นต้องดำเนินการรักษาต่อนะคะ เราก็จะทำการส่งต่อค่ะ ที่แผนกทันตกรรมของเราเลย ถ้าเกิดว่าสามารถทำในวันนั้นได้เลย เราก็จะทำให้เลยค่ะ เช่นการถอนฟันเป็นต้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาสุขภาพช่องปาก เช่น ฟันปลอม มีอายุเก่าเกินไป แตกหักชำรุด หรือใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็มีระบบการส่งต่อเข้าคิวของฟันปลอมนะคะ ที่จะนัดคนไข้มาทำฟันปลอมภายในวันหลังค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ชื่อนางสาวฮายานา กิลิมอ ตำแหน่งนักโภชนาการ ในส่วนของคลินิกผู้สูงอายุโรงพยาบาลจะแนะ อานามีหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านโภชนาการ ซึ่งพบว่าผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่ของเรานั้นจะมีโรคประจำตัว มีความดัน มีเบาหวาน ทีนี้จากการที่ได้ให้ความรู้ ผลจากการดำเนินการให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุ พบว่าผู้สูงอายุมีความรู้และมีความเข้าใจในเรื่องของอาหารและโภชนาการมากขึ้น โดยการใช้สื่อในการสอนให้ผู้ป่วยได้เข้าใจได้เห็นภาพว่า อาหารที่ผู้สูงอายุจะต้องรับประทานในชีวิตประจำวัน คือสารอาหารแต่ต้องครบห้าหมู่ ซึ่งผู้ป่วยมีความรู้และเข้าใจในจุดนี้ ทีนี้ ในส่วนของอานาก็มีความรู้สึกว่า อัลฮัมดุลิลละห์ ที่ผู้ป่วยสามารถนำความรู้ที่นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณค่ะ
Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ค่ะ ก็ฮาริยัน สามาแอนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ ดูแลงานด้านสุขภาพจิตและจิตเวชนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลินิกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลจะแนะเนี่ยค่ะ ก็ดูแลรับผิดชอบในด้านของสุขภาพจิตนะคะ ก็จะทำเรื่องของการคัดกรองซึมเศร้านะคะเป็นหลัก ก็จะดูเรื่อง 2Q เคสไหนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต หรือว่ามีปัญหาเรื่องของซึมเศร้านะคะ เราก็จะมาดำเนินการให้คำปรึกษา แล้วก็เพื่อที่เราจะได้คุยแล้วก็ส่งต่อเพื่อการรักษาที่ถูกต้องนะคะ ก็สำหรับที่ผ่านมานะคะ ก็ที่เราได้ดำเนินการในส่วนของคลินิกผู้สูงอายุนั้น พบว่าคนไข้ผู้สูงอายุก็มีในเรื่องของซึมเศร้านะคะ แล้วเราก็ได้ทำการแก้ไข แล้วก็จนผู้สูงอายุรู้สึกดีขึ้น ทุกครั้งที่มาเราก็จะมาประเมินเรื่องของซึมเศร้านะคะ 2Q 9Q นะคะ ก็พบว่าหลังจากที่คนไข้มารับบริการในรูปแบบที่เต็มรูปแบบแบบนี้ ทั้งมีสหวิชาชีพมาดูให้การบริการแบบนี้ค่ะ คนไข้มีความพึงพอใจในระดับสูงมาก แล้วก็สามารถที่จะแบบไปเชิญชวนเพื่อน พี่น้อง แล้วก็ญาติๆ นะคะ ให้เข้ามาคลินิกอะค่ะ ก็ในโอกาสนี้ก็ดีใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมในส่วนของงานผู้สูงอายุนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อโซเฟีย วาเต้ แพทย์แผนไทยชำนาญการนะคะ ในคลินิกผู้สูงอายุ แพทย์แผนไทยจะดูแลในเรื่องของอาการปวดเข่า แล้วก็ข้อเข่าเสื่อมนะคะ ของผู้สูงอายุ โดยการใช้ยาสมุนไพรนะคะ ในการพอกเข่า แล้วก็ซึ่งจากการที่ได้ทำการรักษา พบว่าผู้ป่วยมีความพึงพอใจ และก็มีอาการปวดอะค่ะลดลง นอกจากการใช้การพอกเข่าในการรักษาแล้ว เรายังมีการทำหัตถการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเผายา การนวดประคบ แล้วก็การฝังเข็มนะคะ แล้วก็จะมีการจ่ายยาสมุนไพรในการดูแลอาการปวดเข่าได้ด้วยนะคะ นอกจากที่เราจะดูแลในเรื่องเข่า เราก็จะดูแลในเรื่องของภาวะสมองเสื่อม หรือการป้องกันสมองเสื่อมด้วยโปรแกรมด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 12 โปรแกรม แต่ในที่นี้จากการคัดกรองที่ผ่านมาก็ยังไม่พบผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมเข้ามารักษาในคลินิกผู้สูงอายุ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ผม มูฮัมหมัด เยโระ เป็นนักกายภาพบำบัดครับ ในส่วนบทบาทของนักกายภาพบำบัดในคลินิกผู้สูงอายุ เราก็จะประเมิน Time Up and Go Test นะครับ เพื่อทดสอบภาวะการล้ม ในการทดสอบเนี่ย เราก็จะให้คนไข้เดิน แล้วก็เราจะดูว่าได้เวลาตามเกณฑ์ไหมครับ แล้วก็จะมีการซักประวัติอาการปวดหลังปวดเข่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าคนไข้คนไหนที่มีอาการปวดเข่าปวดหลัง เราก็จะส่งต่อคลินิกกายภาพบำบัดเพื่อรักษาต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมอนัสรีนะคะ นัสรี สานอ เป็นหมอประจำคลินิกชราธิวาสนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้ว ผู้ป่วยอายุที่เป็นผู้สูงอายุ ปัญหาหลักๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องปวดเข่า ปวดหลัง ส่วนใหญ่ปวดเข่าเนี่ย ก่อนหน้านี้คือที่เราตรวจคลินิกทั่วไปเนี่ย เราจะให้แต่ยากิน ซึ่งปกติแล้วเขาก็จะกลับมาด้วยบอกว่าอาการไม่ค่อยดีขึ้น แต่พอมีคลินิกผู้สูงอายุเนี่ย ตอนนี้เรามีสหสาขาวิชาชีพมาร่วมด้วย มีนักกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทยมาช่วยเรื่องนี้นะคะ รู้สึกดีใจที่ได้มาทำคลินิกชราธิวาสนะคะ เพราะว่าได้บริการผู้ป่วยผู้สูงอายุโดยที่ท่านจะไม่ต้องรอนานนะคะ เพราะว่าพอมาที่คลินิกชราธิวาสแล้วเนี่ย เราก็มาบริการถึงที่ โดยมีทีมสหวิชาชีพมาบริการถึงที่ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ดิฉันนางสาวกูฟาเตมียา วะฮัสซันนะคะ เป็นเภสัชกรที่ดูแลคลินิกผู้สูงอายุอะค่ะ ก็คือบทบาทเภสัชกรในคลินิกผู้สูงอายุก็คือว่า เราก็จะดูยาของผู้ป่วยอะค่ะ ที่เป็นผู้สูงอายุประมาณ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือโดยปกติบทบาทของเภสัชก็คือว่า เราจะดูว่าผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยค่ะ เขาจะได้รับยาหลายขนาน ซึ่งผู้ป่วยมักจะมีโรคประจำตัวหลายอย่างด้วยกันนะคะ ทั้งเบาหวาน ความดันนะคะ ซึ่งยาหลายขนานนี้อาจจะมีผลต่อผู้ป่วย โดยยาอาจจะทำให้เกิดอัตราปฏิกิริยาต่อกันนะคะ แล้วก็อาจจะยาบางตัวก็อาจจะมีความไม่เหมาะสมกับผู้ป่วย ซึ่งส่วนนี้ก็คือบทบาทเภสัชกรก็จะมาดูแล แล้วก็ดูส่วนนี้ค่ะ
Panggil mudoh-mudoh panggil Pok Long. Ya, tapi kijo sayo tu bawok kereto. Kijo ambik คนไข้ผู้สูงอายุ di kapung tu, sayo raso banggo, suko hati. อย่างหนึ่งก็คือว่า เหมือนเราปฏิบัติกับครอบครัวเรา ผู้สูงอายุเปรียบเสมือนว่าพ่อแม่เรา
Pokcik mai wak sini ni, pokcik wak gapo tek?
Waknyo pesak mato.
Lepah tu?
Lepah tu yo bejale. Lepah tu tak ado lah.
Boleh jupo bomo dah.
Ha, jupo bomo. Gigi. Gigi tu, mari cabut. Cabut gigi. Setuk-setuk raso lega sikit.
Raso sedak dah.
Raso sedak, raso bomo nok ubat kito.
Okey. Mari hari ni buleh wak gapo, Tek?
Sakit lutut, pesak mato, jale, ทดลอง dulu boleh-boleh.
Atau raso gano, Tek?
Raso sedap.
Sedap lah.
Oh, raso sedap.
Mujur dok ni bomo wak ke?
Mujur. Mujur, alhamdulillah lah.
Terimo kasih banyok, bomo gi ambik lagi, bomo gi hantar lagi.
Bomo gi ambik.
Payoh doh kito ni, ha.
Demo tok seh mari rumoh sakit, dio mari sedap lah.
Okey.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mujur.